สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่วันนี้ก็มาสอนเล่นอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้มันน่ารักดีนะ ตัวนี้มันเป็นกิ้งก่าทุกคนเรียกมันว่าน้องกบ เพราะว่า รูปโปรไฟล์มันไปเหมือนกบอะนะ ก็ไม่เป็นไรเราก็เรียกน้องกบแหละนะ โอเค ก็มาดูกันดีกว่าว่า น้องกบของเราเป็น support ที่น่าสนใจขนาดไหน เลือกมาทีไรมีแต่คนบ่นว่าแบบว่า จะแท้งยังไงจะแท้งยังไงคือแบบ support มันก็มีหน้าที่ของมันปะวะมันก็แทงได้นะทำเกมได้ก็ถือว่าผ่าน ว่าแล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้มันน่าเล่นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคมาดูกัน ดู passive ของน้องก่อน passive ของน้องกบเนี่ยก็คือเวลาศัตรูมองไม่เห็นเรา 3 วินาทีเนี่ย มันจะมีแสงขึ้นมาที่ไม้เท้า แล้วพอเราโจมตีมันจะมีพลังเวทเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ damage เป็นวงกว้างนะ จะทำให้ศัตรูวิ่งช้าลงนิดหนึ่งด้วย หมายความว่าทุกครั้งที่มันเปิด fight มันยิงตัวไหนตัวนั้นมันจะวิ่งช้า แล้วมันก็โดนเป็นหมู่คณะได้ด้วย เสร็จแล้วเราก็มาดูท่า skill ที่ 1 ของมันกันนะ skill ที่ 1 ของมันเนี่ยก็คือการหายตัวพอกดปุ๊บเราจะหายตัวได้ 4 วินาที แล้วระหว่างที่เรากำลังหายตัวเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง แล้วก็ถ้าวิ่งชนศัตรูศัตรูจะโดน damage นิดหน่อย แล้วก็ติดสถานะที่ทำให้การป้องกันเวทลดลงนิดหนึ่ง เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย หายตัวไปชน โคตรเท่ <laughs> ทำได้แค่นี้แหละ <laughs> ส่วน skill ที่2เนี่ยมันจะเปิดวงมารอบตัว เป็นเวลา 2 วินาทีนะ มันจะมี damage แปะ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 พอครบ 2 วินาทีเนี่ยใครที่อยู่ในวงจะโดนดูดเข้ามาบรึ้ง stun นิดหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะได้โล่มาหน่อยหนึ่งด้วยเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย นี่แน่ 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 ดูด เรียบร้อยได้โล่ด้วย เท่ๆ skill นี้คือเวลารวบเท่ๆเนี่ยมันหล่อมากเลยนะ ทีเดียวพลิกชีวิต <laughs> ท่าไม้ตายของเราเนี่ยเวลาเรากดปุ๊บนะ เราก็จะทำให้เพื่อนกับเราอ่ะหายตัวทั้งหมด 4 วินาทีวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยเวลาวิ่งชนศัตรูมันจะไม่มี damage แล้วก็ทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เราที่สุดอ่ะเปิดเผยตำแหน่งก็จะเป็นอย่างนี้นะ มาดูกัน เอ๊ะเป็นไง มันจะมีรูปลูกตาขึ้นมาเห็นปะ ก็แค่นี้แหละ <laughs> มันทำได้แค่นี้มันดูแบบ เหมือนจะเก่งไหม ก็เก่งแหละนะ โอเค สิ่งที่เราต้องจำไว้ก็คือท่าที่ 1 กับท่าที่ 3 ของเราเนี่ย ถ้าเราโจมตีโดยที่ไม่ใช่ท่าของมันอ่ะ เราจะปรากฏตัวนะ นั่นหมายความว่าท่าที่1อ่ะ เวลาเรากดอ่ะ เราจะทำได้แค่ต้องวิ่งชนศัตรูนะ ส่วนท่าที่3เนี่ย ก็คือโจมตีศัตรูไม่ได้ ถ้าเราโจมตีอะไรก็ตามเนี่ย มันจะทำให้เราล่องหนไม่ได้นะ อันนี้ต้องจำไว้นะ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อด้วยว่า item อันไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ หรือ passive อันไหนใช้ได้ไม่ได้เพราะอะไรด้วยนะ เพราะไม่งั้นนะมันจะไปขัดแย้งกับการหายตัวของเรา เสร็จแล้วเราก็มาดูกันดีกว่านะว่าน้องกบของเราอ่ะเขามีไอเทมอะไรที่ควรใช้บ้าง เริ่มต้นเราก็ออกหิน roam ก่อนใช่ไหมจากนั้นก็มาออกรองเท้าอ่ะนะรองเท้าก็ตามสูตรนะเล่น roam ก็ให้ออกได้คู่เดียวก็คือรองเท้ากันสถานะเวลาวิ่งไปโดนอะไร <laughs> จะได้แบบวิ่งหนีทัน <laughs> ตัวนี้มันวิ่งหนีเร็วอยู่แล้วนะเพราะมันหายตัวได้ด้วยแบบวิ่งวิ่งก็หายตัวหนีอะไรเงี้ยก็ไม่ตายตายก็มันก็ตายบ้างแหละแต่ถ้าเราวิ่งดีๆก็ไม่ค่อยตายนะหลังจากที่เราออกรองเท้าเสร็จแล้วนะก็กลับมาออกหิน roam ให้เรียบร้อยซึ่งหิน roam ก็ขอเป็นหินแท้งนะเพราะว่ากบเราตายง่ายมากเลยนะ <laughs> ถ้าเลือดมันน้อยมันจะแบบทำเกมไม่ได้ก็ต้องเป็นหิน roam สำหรับแทงเท่านั้นสีเหลืองนะไม่ต้องทะลึ่งไปออกสีฟ้านะว่าโอ้โหดูดทีแรงมากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ช่วยให้เรารอดนะ <laughs> เลือดเท่านั้นที่จะช่วยให้เรารอดตายโอเคนะเสร็จแล้วมาดูกันดีกว่าว่าไอเทมอะไรที่ต้องใช้หรือห้ามใช้เด็ดขาด ก็จะแนะนำจากไอเทมที่ใช้ป้องกันก่อนนะเพราะว่าน้องกบของเราจริงๆเนี่ยเขาออกไอเทมป้องกันเป็นหลักนะมีไอเทมเวทด้วยนิดหน่อยแต่ว่าคือไอเทมเวทเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน1ชิ้นนะที่เหลือออกแทงล้วนไอเทมที่เราจะแนะนำตอนเริ่มเกมนะก็คือชิ้นนี้นะ Platinum Gauntlet เนี่ยสิ่งที่น้องกบของเราต้องการมากที่สุดก็คือ cooldown 40% ตอนเริ่มเกมอ่ะให้เราออกมาแค่ครึ่งเดียวอย่างนี้ ออกมาแค่ครึ่งเดียวตอนชิ้นที่3อย่างนี้นะอันนี้เป็นการออกเพื่อทำเกมเฉยๆนะให้เราออกมาแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะไม่ต้องออกจนเต็มเพราะว่าเดี๋ยวเรามันจะกว่ามันจะเก็บเงินได้จนครบทั้งชิ้นมันช้าหลังจากที่เราออกชิ้นนี้มาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็คือหยุดแค่นี้เลยนะไม่ต้องออกต่อนะยังไม่ออกต่อให้เราไปออก Medallion of Troy ก่อนก็คือสร้อยกันเวทของเราชิ้นที่3กับชิ้นที่4เนี่ยเราเร่งทำ2ชิ้นนี้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าเราต้องการ cooldown 40% พอ cooldown 40% แล้วน้องกบของเราเก่งมากนะ <laughs> คือแบบหายตัวอย่างถี่ทำเกมได้แบบแทบจะตลอดเวลาก็แนะนำให้ออกอันนี้ครึ่งชิ้นแล้วก็มาออกอันนี้ก่อนเลย Medallion of Troy พอมาครบ4ชิ้นอย่างนี้ปุ๊บชิ้นที่5เนี่ยขอชิ้นเดียวเลยก็คือเฮียวกะเอทขวาน slow ของเรา เพราะว่าตัวนี้จำเป็นต้องใช้การทำ combo คู่กับไอเทมแล้วก็พลังแฝงแล้วก็ passive ซึ่งมันซับซ้อนประมาณหนึ่งเดี๋ยวจะไปอธิบายทีหลังนะมันต้องอธิบายทีหลังหลังจากที่เรารู้เรื่องไอเทมหมดแล้วก็ให้ออกอันนี้ก่อนเลยนะอันนี้จะช่วยให้เราอ่ะโจมตีศัตรูแล้วศัตรูมันจะวิ่งช้าอันนี้สำคัญมากเพราะว่าตัวของเราอ่ะมันมี passive จากการที่เราต้องรอ3วิแล้วยิงแล้วมัน slow ใช่ไหมการที่เรามีอันนี้มันจะช่วยให้เรามี slow อยู่ตลอดเวลาส่วนชิ้นที่6เนี่ยมันเป็นทางเลือกแล้วนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้ออก Shield of the Lost นะ ที่เวลาศัตรูโจมตีใส่เราแล้วมันจะวิ่งช้าลงอันนี้ก็ดีนะช่วยให้ทีมเราเล่นง่ายแต่ถ้าศัตรูมันมีตัวที่เป็นเวทเยอะจริงๆก็สามารถที่จะออกเป็น Gaia Standard ก็ได้นะเพื่อรักษาชีวิตของเรา จะได้โดน damage แล้วไม่ค่อยเจ็บจะได้แบบเด้งเลือดสู้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ตัวกบของเราตายยากมากขึ้นแต่ถ้าชิ้นสุดท้ายเราแบบมั่นใจมากซะเหลือเกินว่าเราแบบว่าโอ้โหเรายืนได้แน่นอนเนี่ยก็ออกเป็นดาบเหลืองอันนี้ก็ได้นะอันเนี้ยลดเกราะฝ่ายตรงข้ามเพิ่มเลือดให้เราด้วย เวลามันดูดมันจะแรงมันจะเจ็บ แต่เวลาใช้อันนี้แล้วมันยืนยากนะมันกบเรามันจะบางไปหน่อยอ่ะก็ไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ใช้ได้นะ คือถ้ามั่นใจมากก็วิ่งเข้าไปแบบรวบโดนแน่นอนอ่ะโอ้โหแบบ หล่อๆก็ใช้นี้ก็ได้ พอเราออกมาจนครบอย่างเงี้ยเสร็จแล้วปุ๊บคำถามคือไอ้ Platinum Gauntlet ของเราอันเนี้ย เราจะออกเป็นอะไรได้บ้าง มีให้เลือกแค่ 2 ชิ้นก็คือ Frost Guard หรือ Frost Cape ถ้าเราเลือกออก Frost Guard แปลว่าเรามั่นใจว่าเฮ้ยเรายืนไหวแน่นอน damage ที่ฝ่ายตรงข้ามทำเราเนี่ยฆ่าเราไม่ตายแล้วเรายืนไหว เราก็จะออกอันนี้เพื่อเพิ่มพลังโจมตีของเรานะ เวลามันโดนมันจะเจ็บๆ เพราะว่ามันมีพลังเจาะเกราะด้วยนะ อีกกรณีหนึ่งก็คือฝ่ายตรงข้ามมี fighter หรือ assassin ค่อนข้างเยอะ มันกระโดดเข้ามาโจมตีเราปุ๊บระเบิดตุ้ม slow เพื่อสร้างจังหวะให้เพื่อนเนี่ย ได้โจมตีต่อ หรือชิ้นที่ 2 ก็คือ Frost Cape อันนี้ก็คือเวลาเราใช้ skill เนี่ยปุ๊บหลังจากนั้นเราโจมตีไปจะทำการติด slow ให้ฝ่ายตรงข้าม เป็นหมู่คณะด้วยนะ ซึ่งก็ดีนะ อันนี้คือแบบห่วงกลัวยืนไม่ไหวมากๆนะ ก็จะออกแทงล้วนทั้งตัว แต่อย่างที่บอกอะว่าถ้าออกมาจนครบ 6 ชิ้นขนาดนี้แล้วนะ ชิ้นที่ 3 เนี่ยเราควรจะออกมาเป็น Frost Guard นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเพิ่ม damage ให้เราไง เราจะได้แบบช่วยฆ่าได้บ้างอะไรเงี้ย ไม่งั้นเราแทบไม่มี damage เลย รวมๆแล้วทั้งเซตเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันไม่ค่อยหนีจากนี้นะ มันมีเหตุผลด้วยนะว่าทำไมมันหนีจากนี้มากไม่ได้นะ คราวนี้ก็มาถึงข้อจำกัดที่กบห้ามใช้เลยนะ เพราะว่าใช้แล้วกบเราจะกากมากเลยนะ อันแรกก็คือเกราะไฟ เพราะว่าบอกแล้วว่าเวลากบของเรามันหายตัว ถ้ามันสร้าง damage ใส่ฝ่ายตรงข้าม โดยที่ไม่ใช่ท่า skill ของมันน่ะ คือการวิ่งชนเฉยๆอ่ะ อย่างเช่นว่าเสื้อเกราะไฟเนี่ยมันเผาศัตรูให้เราใช่ไหม เผาปุ๊บที่เรากดล่องหนมันจะโผล่ทันที เพราะงั้นมันใช้ไม่ได้ ห้ามออกเด็ดขาดเสื้อเกราะไฟถ้าเราคิดจะวิ่งหนีหายตัวออกมา ไม่งั้นเราจะหายตัวไม่ได้นะ อันที่ 2 ที่ห้ามใช้เหมือนกันก็คือ Mail of Pain เพราะว่าอะไร พอเรากดหายตัวใช่ไหมบางทีศัตรูมันโจมตีใส่เรา ลูกกระสุนมันกำลังค่อยๆลอยมา แล้วเราหายตัวอยู่อ่ะ กระสุนมันก็ลอยมาโดนเราหลังจากที่เราหายตัวแล้ว ปึ้ง สะท้อน damage กลับไปปึ๊บโผล่ทันทีนะ เพราะงั้นอันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน มันก็จะคล้ายๆกับเกราะไฟอ่ะ ห้ามเลยนะ เกราะไฟกับเกราะสะท้อน damage กบเกลียดมาก กบไม่ชอบ อาวุธพลังเวทอีกอันหนึ่งที่พวก mage ชอบออกกันน่ะ คือพวกที่ใช้พลังเวทอ่ะชอบออกกัน ก็คือ Blade of Agony คือ item ละลายแท้งของเราอ่ะ อันเนี้ยก็ห้ามออกเหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบเฮ้ยดูดีอ่ะ เพิ่ม damage ได้นะ แต่ว่าดู passive ของมันก็คือทำให้ศัตรูเสียเลือดเป็นเวลา 3 วินาที ใช่ไหม ใน 3 วินาทีนั้นน่ะ ถ้าเรากดหายตัวศัตรูยังเสียเลือดอยู่นะ เราจะโผล่เหมือนกันนะ ห้ามใช้นะ ใช้แล้วแบบไก่สุดอ่ะจะกบกันเป็นไก่เลย <laughs> มันหายตัวไม่ได้ เพราะงั้น item ที่เป็น item ต้องห้ามเลยก็มีอยู่ 3 ชิ้น เสื้อไฟ เสื้อสะท้อน damage แล้วก็ Agony อันนี้จำไว้เลยนะ <laughs> ที่เหลือมันออกได้แหละไม่เป็นไร เพราะมันโจมตีแปะแล้วมันก็หยุดไง มันไม่มีอะไร อยากออกก็ออก แต่ว่าก็ไม่แนะนำนะ ก็แนะนำแค่พวกของแท้งอย่างที่บอกไปดีกว่า คราวนี้เรามาดูเซตพลังแฝงกันนะ อันนี้เป็นเซตที่แบบว่าหลังจากเล่นมาประมาณจะ100รอบเนี่ยก็คิดว่าอันนี้ค่อนข้างจะ balance ในตัวมันที่สุดแล้วนะ พลังแฝงแถวแรกเนี่ยขอเป็นสีเขียวนะ เพื่อเน้นการป้องกันให้มากขึ้น อันแรกเนี่ยก็สามารถใช้เป็นเกราะก็ได้นะ หรือว่าใช้วิ่งเร็วก็ได้ไอ้เพิ่ม damage นี่ไม่ต้องพูดถึง แต่ว่าส่วนตัวแล้วมองว่าใช้วิ่งเร็วดีกว่า เพราะว่ากบเรามันจริงๆมันไม่ค่อยแทงไง มันมีบ้างแหละที่เราจะต้องวิ่งเข้าไปทะลุป้อมเข้าไปเลยเพื่อไปไล่ฆ่าศัตรูให้เพื่อนอ่ะ แต่ว่าก็คือแบบก็วิ่งเข้าไปเถอะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไปกัน damage ขนาดนั้นหรอกกันไปก็กันไม่อยู่หรอกวิ่งเข้าไปเลยเร็วๆ ก็แนะนำให้ใช้เป็นอันนี้มากกว่านะ เพราะว่าระหว่างที่เราวิ่งไปวิ่งมาเพื่อช่วยเพื่อนเนี่ยเราจะเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม mana ของเราได้นิดหน่อย มันจะเลี้ยงให้กบเรามีเลือดมากพอที่จะแบบทำเกมแบบไม่ต้องรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยนะ อันที่2เนี่ยก็ใช้ Nature Gift นะ เราจะได้พลังสูงสุดมากขึ้นที่ 800 หลังจากที่ค่อยๆฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆนะ กบเรามันก็จะตายยากนะเลือดเยอะ <laughs> ก็เน้นเลือดเยอะไปก่อนนะ เพราะว่าจะมาคาดหวังว่าใช้พลังเวทดูดรวบศัตรูเข้ามาปึ้งแล้วได้โล่แล้วจะรอด ฝันไปเถอะไม่ค่อยรอดหรอกนะ <laughs> เลือดเยอะไว้ก่อนมันหนีทัน ถ้าเลือดน้อยมันก็ตายง่ายไปหน่อยแค่นั้นแหละ พลังแฝงอันที่3เนี่ยอันนี้คือไฮไลท์เลยนะ มันจำเป็นต้องใช้พลังแฝงผีเสื้อดีที่สุด 2 อันนี้มีเหตุผลว่าทำไมมันไม่ค่อยดีนะ พลังแฝงผีเสื้อเนี่ยเวลาเราออกจากการต่อสู้อ่ะก็คือประมาณ 5 วินาที การโจมตีครั้งต่อไปของเรามันจะมีพลังแฝงขึ้นมา ก็คือโจมตีปึ้งศัตรูมันจะวิ่งช้าแล้วมันก็จะระเบิดเสียเลือด 8% ด้วย ซึ่งถือว่าแรง ซึ่งกบที่ไม่ค่อยมี damage ของเราก็จะโจมตีได้ค่อนข้างแรง เวลาช่วยเปิดไฟนะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นผีเสื้อนะ ส่วนเกราะเนี่ยถามว่าเกราะมันน่าใช้ไหมนะ เกราะมันต้องโดนโจมตี4แปะใช่ไหมแล้วมันก็จะระเบิดบึ้งแล้วมันก็จะได้เลือดมา คือกบของเราเนี่ยถ้าโดนตี4แปะใกล้ตายแล้วนะ ก็ไม่แนะนำนะ อย่าไปใช้ ส่วนพลังแฝง Nature Rage ไอ้ที่เป็นรากไม้เนี่ยนะที่คนเขาชอบใช้กันนะ อันเนี้ยก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาเรารวบโดนใช่ไหมปึ้งมันมีไฟขึ้นมารอบตัวใช่ป่ะจังหวะนั้นน่ะ จริง ๆ มันมี2อย่างนะ คือไม่ลุยต่อก็หนีใช่ไหมแต่ถ้าเราคิดจะหนีอ่ะไฟรอบตัวของเราที่มันเผาศัตรูอยู่อ่ะจะทำให้เราล่องหนไม่ได้เหมือนกัน เพราะงั้นเราจะหนีไม่ได้นะ มันตายแน่ๆ ก็ไม่แนะนำให้ใช้นี้นะ ถึงมันจะเผาแรงดีอ่ะมันจะคล้ายๆกับการออกเสื้อไฟ เสื้อสะท้อน damage หรือออก Agony อ่ะที่ทำให้เราล่องหนไม่ได้ ล่องหนไม่ได้คือเราตายนะ เราห้ามใช้ เพราะงั้นก็แนะนำให้ใช้ผีเสื้อเดียว ส่วนพลังแฝงแถวที่2เนี่ยจากที่ทดลองมาเนี่ยคือเราใช้ mana ค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นเราใช้ที่แบบโจมตีโดนศัตรูแล้วได้ mana เพิ่มขึ้นนะอันเนี้ยเล่นง่าย พลังแฝงอันที่2เนี่ยก็จะใช้สีน้ำเงินหรือใช้สีแดงก็ได้นะ แต่ส่วนตัวใช้สีน้ำเงินดีกว่าก็คือลด cooldown ของ skill Challenger 15% ก็ทำให้เรา heal ได้บ่อยขึ้น หรือทำให้เรา flicker ได้บ่อยขึ้นก็ได้ ก็จะเป็นเท่าไหร่102 วินาทีจาก 120 วินาที ก็คืออันเนี้ยค่อนข้างจะ balance นะเราพอเรามี skill อันเนี้ยบ่อยเราก็ทำเกมได้มากกว่า แต่ถ้าเราไม่ชอบเราจะใช้อันนี้ก็ได้นะ ใช้แบบว่าเวลาช่วย kill หรือ assist แล้วได้เลือด แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยขนาดนั้นนะไม่จำเป็น เอาสีฟ้าไปอย่างเงี้ยได้ประโยชน์มากกว่า ก็ประมาณนี้นะ อาจจะสลับแค่อันสุดท้ายเป็นสีฟ้าหรือสีแดงแค่นั้นแหละ แต่ส่วนตัวใช้สีฟ้านะ เสร็จแล้วเนี่ย น้องกบของเราเนี่ยใช้ rune ก็เป็น rune tank ธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าขอ cooldown เป็น 10%นะ ก็จะเป็น Golden Body Protect แล้วก็ Purity อย่างละ 10 พอใช้อย่างเงี้ยไปรวมกับ item ที่เราออกทั้งหมดอ่ะเราก็จะมี cooldown 40%ซึ่งเราจะเก่ง <laughs> เราต้องมี cooldown 40%เท่านั้นนะ อย่าไปแบบว่าอุ้ย36%ก็พออะไรเงี้ยไม่เอาเอา 40%เท่านั้นนะ spell ที่ให้เอาไปเนี่ยก็เอา heal ไปก็ได้นะ เอา flicker ไปก็ได้ หลายๆคนชอบเอา flicker ไปนะแบบกระโดดไปรวบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวมองว่าเอา heal ไปดีกว่านะ ช่วยให้เพื่อนรอดตาย แล้วจริงๆอ่ะตัวเรามันวิ่งโคตรเร็วเลยนะ <laughs> มันไม่ต้อง flicker ด้วยซ้ำนะ ถ้ามันวิ่งถูกทางอ่ะมันดักศัตรูได้โดยไม่ต้อง flicker นะ เออ มันก็วิ่งเข้าไปรวบกันซึ่งหน้านี่แหละ ฝ่ายตรงข้ามมันหนีไม่ทันหรอก ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าตอนสู้จริงอ่ะมันจำเป็นไหม flicker อ่ะ heal ดีกว่านะ คิดว่า heal เล่นง่ายกว่า เลี้ยงตัวเองง่ายกว่า เลี้ยงเพื่อนง่ายด้วย คราวนี้เรามาดูในสถานการณ์จริงนะว่าน้องกบเรามีการทำ combo ยังไง ถ้าเราใช้ skill ที่ 1 หรือ skill ที่ 3 ที่เป็นการหายตัวเนี่ยพอผ่านไป 3 วินะ ไม้เท้าของเรามันจะมีแสงขึ้นมา มันก็จะทำให้เราโจมตีและมีพลัง passive เป็นอย่างนี้นะทำให้ดูปึ๊บหายตัว 3 วิ 1 2 3 เห็นไหมมีแสงขึ้นมาอะไรเห็นป่ะเนี่ยพอเราโจมตีเฮ้ยไม่แน่เห็นไหมมันเป็นพลังแสงขึ้นมาส่วนพลังที่2อันเป็นเขียวๆเนี่ยอันนี้คือไอ้ที่เราใส่พลังแฝงที่เป็นผีเสื้อมานะพอมันรวมกันแล้วเนี่ยเวลาตอนเราสู้เนี่ยช่วงแรกๆเราทำยังไงพอเรากดหายตัวใช่ไหม3 วินาทีปริ้งเราได้แสงที่ไม้เท้ามาแล้วพอผ่านไปครบ5 วินาทีที่มือเราจะมีแสงขึ้นมา การยิงครั้งแรกอ่ะมันจะปล่อย passive จากไม้เท้าก่อน การยิงครั้งที่2มันจะปล่อย passive จากมือเพราะงั้นเวลาตอนเริ่มอ่ะช่วงแรกๆอ่ะเราจะเปิด fight เราก็จะโจมตีใส่ฝ่ายตรงข้าม2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเฮ้ยครั้งแรกโดน passive เราครั้งที่2โดน passive ของผีเสื้อเห็นไหมมันก็จะได้2อย่างมันจะโดน slow 2ทีมันก็จะวิ่งหนีไม่ค่อยทันหรอกนะช่วงแรกๆมันก็จะทำอย่างนี้เอาใช้การหายตัวด้วย ulti ก็ได้นะอึ๊บนะมันก็ได้ passive ขึ้นมาเหมือนกันแล้วเราก็จะแปะได้2ทีอึ๊บอึ๊บเห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้สุดยอดว่ะมันก็ใช้อย่างเงี้ยแหละประมาณนี้นะระหว่างเราวิ่งไปวิ่งมา passive ก็ทำงานพอดีแต่ว่าการโจมตีด้วยแค่2ท่านี้บางทีมันหยุดศัตรูไม่ได้ไงเราต้องโจมตีต่อเนื่องไปเรื่อยๆเวลาเรา teamfight เราก็ต้องช่วยเพื่อนใช่ป่ะสร้าง damage นิดหน่อยไม่ใช่มาแบบทุก5วินาทีค่อยยิง2ทีมันก็ช้าไปจังไหมนั่นคือสาเหตุที่ให้เราอ่ะซื้อขวาน slow มาด้วยนะการทำ combo ของเรามันก็จะกลายเป็นแบบเฮ้ยยิงหนึ่งเอ้ยจุ๊บสองเฮ้ยแล้วก็ยิง slow ไปเรื่อยๆศัตรูมันก็จะหนีไม่ทันอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้ากลัวศัตรูหนีไม่ทันสุดๆก็จะซื้อ Frost Cape มาด้วยก็ได้นะก็ไม่ว่านะแต่แบบมันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกนะเอาจริงๆมันพอได้เหมือนกันมันจะเป็น double slow triple slow มันจะเป็น super triple slow เนี่ยเฮ้ยเรายิงเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอึ๊บอึ๊บเห็นไหมมันโอ้โหมันจะ slow เยอะมาก แต่มันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะถ้าเรามีขวาน slow แล้วจริงๆเราเอาไปออก Frost Guard ดีกว่านะ มันจะเจ็บกว่าเดิมแล้วมันก็ยังแบบป้องกันเราจาก assassin ได้ด้วยนะ เพราะงั้นจริงๆแล้วก็แนะนำให้ออกเป็น Frost Guard ดีกว่านะไม่ต้องไปออกหรอก Frost Cape อะไร้สาระ <laughs> ออกอันนี้มีประโยชน์กว่าเวลาโดนโจมตีมัน slow ศัตรูได้ด้วยอะไรด้วยส่วนถ้าเราออกเกราะไฟเนี่ยเขากะว่าจะเผาทุกอย่างที่ขวางหน้ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างนี้นะ มีไฟอยู่รอบตัวใช่ไหม พอเรากดหายตัวฮึบ โผล่แล้วก็มันมี damage อะ <laughs> มันหายตัวไม่ได้นี่ไงอึ๊บ แล้วกูจะเล่นยังไง <laughs> เพราะงั้นน้องกบของเราเกลียดที่สุดก็คือเสื้อเกราะไฟเสื้อเกราะสะท้อน damage แล้วก็ Agony นะที่ใช้ละลายแท้งเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู เฮ้ย แปะหายตัวอยู่ดีๆโผล่เฉยเลยเห็นป่ะ เพราะว่าอะไรเพราะมันมี damage เพิ่มขึ้นมาไงที่ไม่ใช่ท่าของมัน เพราะงั้นอันเนี้ยก็ห้ามออกเหมือนกันนะ แล้วน้องกบเนี่ยถ้าไม้ตายของเราอ่ะ ถึงแม้ว่าศัตรูจะอยู่ในพุ่มนะเดี๋ยวเอาศัตรูมาอยู่ในพุ่มก่อนนี่นายมาอยู่ตรงนี้ <laughs> นายมาอยู่ในพุ่มกับเราหน่อยสินี่นี่นี่มานี่นี่แน่มาอยู่ในพุ่ม มานี่มานี่ มานี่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  อยู่เคอยู่ในพุ่มไป เนี่ยอย่างเช่นว่าศัตรูมันอยู่ในพุ่มนะ <laughs> กว่ามันจะไปอยู่ในพุ่มพอเรา ulti ปุ๊บเฮ้ยเห็นแล้วโอ้โหนายอยู่ในพุ่มนี่เองอ่ะโอ้โหเราตื่นเต้นจริงๆ <laughs> เพราะงั้นน่ะเวลากบอ่ะ พาเพื่อนแบบวิ่งเข้าป่าเข้าอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เรามี ulti เต็มนะมันจะแค่18วิให้เรากดไปเรื่อยๆอยู่บ้านก็กดได้นะกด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 ไปเรื่อยๆมันจะช่วยให้เพื่อนเราเล่นง่าย เพราะอยู่ดีๆศัตรูมันก็โผล่มาใน minimap อันนี้คือสุดยอดไฮไลท์ของมันนะ ว่าแล้วเราก็ไปดูกันดีกว่าว่า <laughs> ในสถานการณ์จริงอ่ะน้องกบเราเทพขนาดไหนนะ ไปดูกันไปอ๋อแล้วลืมอธิบายสิ่งที่สำคัญที่สุดของน้องกบไปนะก็คือน้องกบแม่งไม่มี skin ครับโหไม่มีใครรักเนี่ยแล้วคือแบบ skin นี้ก็น่ารักดีนะแต่ว่าก็ ไม่ได้ซื้อ <laughs> อยากได้ skin นี้มากกว่านะเป็นน้องหมา แต่นี้ได้มาฟรีตอนนั้นมันมีกิจกรรมอ่ะ นี่ขนาดเป็น skin limited นะมันยังไม่เท่เลยอ่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าสู้ยังไงนะไม่ต้องเสียเวลาดูนี่ละ เยี่ยนก่อนแล้วครับ <laughs> จริงๆมันน่าจะชื่อว่าเยี่ยนนะทุกคนไปเรียกมันว่าหยานนะจริงๆมันน่าเป็นชื่อว่าเยี่ยนนะมันชื่อภาษาจีนเหมือนยูเอจริงๆก็ชื่อว่าเย่นะแต่ก็แล้วแต่อยากไปคิดลินดิดเหรอวะ โอ้โห นานๆจะเจอลินดิดสักทีนึงดูซิว่าพลังกบของเราจะสู้ลินดิดได้ไหมอันนี้ออกล้างดีไหมนะออกล้างน่าจะดีนะ ไป ออกล้างแล้วกันนะ ดูสิเฮ้ยเอาไงวะเฮ้ย1 2ไปแล้วแยกย้าย เฮ้ยอย่า เจ็บนะจะบอกให้เจ็บนะจะบอกให้เจ็บนะจะบอกให้เจ็บนะ ไปกัน พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ นายยืนเฝ้ามันไปนะเดี๋ยวเราขอไปช่วยเก็บไวโอเลตก่อน ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> วัวมาถอยก่อน ไม่ได้เหรอวะเฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าทอนกูโอ้โหรับทันเฉยเลยยังรอเยี่ยนเอาเลยเยี่ยนเอาเลยรวบ3ตัว4ตัวเฮ้ยถอยแล้วเราถอยแล้วเราต้องถอยแล้วอ๋อเราจะตายแล้ว ไม่เป็นไร1แลก2คุ้มค่าจริงๆทำลายป้อม สุดยอดจริงๆครับ ได้โอเคได้ตัวได้ตัวเอาวัวก่อนเอาวัวก่อน เก็บวัวก่อนโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย ทอนวิ่งตามมาไม่ต้องกลัว เรามีเปิดแมป โอเคศัตรูอยู่ข้างบนอยู่ไกลอยู่ไกล วัวอยู่ไกลอยู่ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวเราเปิดแมปให้โอเค เฮ้ยโอ้โหย้อนกูทอนอย่าเพิ่งตาย เฮ้ยปกป้องโอเค เอาวัวได้ไหมฆ่าวัวโอเคถอยแล้วถอยแล้วโอ้ยก็ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันถอยแป๊บนึงฉันเลือดจะหมดโอ้ยเกือบตายโอ้มันตาย4ตัวครับเปิดอันติเลย นั่นเราเห็นแล้วไวโอเลตอยู่ในนั้น โจมตีนะโจมตีเข้าเลยเข้าเลยช่วยมาอยู่เนี้ยรีบอยู่เนี้ย วิ่งอยู่ sprint มา4 คูณ 100มาอยู่เนี้ยอ๋อเรามาแล้ว เรามาแล้ว เฮ้ยรวบมันฮึบ เตรียมตัว1 2 3นะเข้าเลยเข้าเลยไป อย่าฆ่ากูอย่าฆ่าเพื่อนกูด้วยอย่า เฮ้ยปกป้อง ไม่มีใครโดนเลยอึ๊บ อ๋อเหี้ยแล้วเกือจะตายแล้วหมายถึงกูจะตายแล้วเฮ้ยเติมเลือดทุกคน เอาป้อมเอาป้อมเอาเร็วเร็วเร็วได้ไหมได้ไหม โอ้ยมันเอาไงดูต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้ว วิ่งไปฝ่าชีวิตไปสู้ ช่วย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 อยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอา ดีนะทอนช่วยยิงให้ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการต่อสู้ของน้องกบอ่ะมันก็จะสู้อะไรประมาณอย่างเงี้ยแหละคือแบบวิ่งเข้าไปจับศัตรูให้ได้เพื่อนก็ได้ฆ่าก็ประมาณเนี้ยแล้วก็พาเพื่อนหายตัวเข้าไปหล่อๆก็ได้นะเวลาวิ่งในป่าหรืออะไรเงี้ยใช้ ulti เพื่อช่วยเพื่อนก็ได้นะเพื่อนกำลังวิ่งหนีตายใช่ไหมกด ulti บรึ้งเพื่อนจะหายตัวได้แล้วก็เพื่อนก็จะหนีทันอะไรเงี้ย มันก็เป็นตัวที่ตลกๆนะสนุกดีนะท้าทายมากใครๆก็คิดว่าการเล่นโรมมันต้องวิ่งเข้าไปแทงให้ได้อย่างเดียวแบบตายยากๆตายช้าๆคนอื่นยิงยิงยิงแบบ คือมันต้องมีเทคนิคปากการเล่นโรมอ่ะมันไม่ใช่สักแต่ว่าแบบเฮ้ยนายไปยืนให้นานที่สุดเลยเราจะยิงหล่อๆอยู่คนเดียวไม่ เราเล่นตัวนี้เราหล่อได้เหมือนกันนะคือเรารวบได้หล่อๆแล้วเพื่อนก็ค่อยๆฆ่าแบบมีเทคนิคอ่ะศัตรูจะหนีเราก็เห็นนะ มันแก้ทางหลายตัวนะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะตัวนี้กลัวที่สุดก็คือเอลสุก็แนะนำว่าให้แบนเอลสุไปนะแล้วก็จะเล่นง่าย ฝ่ายตรงข้ามเขาคงไม่เลือกลินดิตมาสู้เราหรอกไม่ค่อยมีใครเล่นกันมีแต่เลือกเอลสุมาสู้กับเรา เพราะงั้นแบนเอลสุแล้วก็เล่นได้ตามใจฉันเลย สำหรับคราวนี้ก็น้องกบขอลาไปก่อนนะ <laughs> น้องกบเป็นตัวที่สนุกมากนะ ถูกใจก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะจะได้ดูการเล่นตัวแปลกๆที่เขาไม่ค่อยสอนกัน <laughs> แล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะ ลาก่อย